พวกคุณน่าจะรู้จัก Backrooms ใช่ปะเพราะผมก็ลงคลิปเล่นเกม Backrooms มาก็หลายเวอร์ชันนะครับ ส่วนใหญ่ก็วิ่งหนีผีฮะ
วิ่งก่อน วิ่ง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 
ไม่วิ่งหนีผีก็กรี๊ดลั่นบ้าน เฮ้ย เฮ้ย จะเป็นยังไงครับเมื่อเกม Backrooms มีปืน ใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิดเกม Backrooms ที่มีปืนอ่ะ ให้เราอ่ะเอาปืนไปสู้กับผีเว้ย ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีอีกต่อไป และความบันเทิงจึงเกิดขึ้นกับเกม Backrooms Break เลเวลศูนย์ Backroom ใครตายอะครับ ไม่สนใจ จะตายก็ตายไป นี่ไง นี่ นี่ นี่ฮะ ว้าว เฮ้ย มีตู้ปืน เก็บ กูเก็บ เอาเก็บไม่ได้ล็อก ต้องการกุญแจได้เลย ผีอยู่ไหนครับ ผมต้องการผี กูไม่รู้กูพังทุกอย่าง กูพังทุกสิ่งทุกอย่าง มึงไม่บอกกูไปไหนกูพัง กูพัง น่ากลัวจังเลย นี่แน่ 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 เฮ้เฮ้ ผีเหรอครับ ไปไหน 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 เฮ้ยมันตามมา มึงจะบวกไม่ไม่ กูไปละไอ้ ช่วยกูด้วย ผีไล่กู Backrooms ที่ตีผีได้ แต่ทำไมผีไล่กู เฮ้ยเชี่ยมีปืนให้ปูปะเนี่ย กด เอ็ม เพื่อหิวเลือด ไหนวะ อ๋อ เฮ้ย มึงมา มึงมา มึงมาสู้กับกูเลย มึงจะไล่กูอีกนานไหม จะไล่กูอีกนานไหมฮะ กูไม่กลัวมึงหรอกนะ ไม่มีทางเข้ากูทำทางเข้าเอง หาทางออกไม่เจอก็ทุบ ก็ถังนี่คืออะไร สวัสดีครับเพื่อน <laughs> กลับมาใหม่ ไอ้เปรตเอ้ย หน้าเลย ฮะ เฮ้ย ค้นพบพลังใหม่ ว้าว เชี่ย <laughs> คอนทอ มา กู กูค้นพบพลังใหม่แล้ว พลังใหม่ นี่นะ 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 ไอ้สัตว์เอ้ย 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 อุ๊ย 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 อ้า เฮ้ย มึงยังไม่ตายเหรอ มึงยังไม่ตายเหรอ ลุกใหม่มาได้เหรอว้าย นี่ไง นี่ไงว้าย อย่าเพิ่งแดกกูครับ นี่แน่เฮ้ยจุบ นี่แน่ไอ้โง่กูไม่กลัวมึงนะ กูไม่กลัวมึงนะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่วักกะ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 นี่แหละ backroom ที่กูตามหา กูโดของก่อนเลย กระสุนปืนช็อตกันแต่กูไม่มีปืนเฮ้ยนี่ไงได้ปะ ต้องการ สามพัน เอ็กซ์โตเซนต์เอ็กซ์โตเซนคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วกูจะไปเอามาจากไหนอะไอเนี่ยเหรอ สี่ร้อยกูมีสี่ร้อยสี่สิบบาทนี่เหรอโอ้โห กูต้องล่าพวกมึงใช่ไหมเพื่อจะเก็บตังค์มาซื้อปืนมานี่ดิ มานี่ดิ เอามาเอาตังค์มากูกูไปเอาซื้อปืน ซื้อปืนไม่ โอเคค่ามันได้สองร้อยบาท นี่แน่ได้ตั้งสามร้อยโอ้ย พวกมึงมาเลยพวกมึงโถมมาเลยกูต้องการ นี่แน่ขอนทอขอนทอ โอ้โห โจ้โหโย ยา เฮ้ยตายไปดิเฮ้ยจะสมทบทุนเหรอครับนี่แน่มาสมทบทุนนะ สมทบทุนค่าปืนกูถ้าค่าปืนค่าปืนกูมาเลยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวแปลกใหม่ ไอ้เชี่ยไม่น่าปล่อยมาเลย แต่มึงก็ก็มาเหอะมึงก็มาเหอะมึงก็มาเหอะไม่ว่าตัวหน้าไหนกูก็จะโบกมึงอ่ะกู โอ้โหถ้าวิ่งช้าแบบนี้ชอบเลย ตายซะไอ้โง่ แฮ่ อะไรก็ฆ่ากูไม่ได้หรอกกูบอกเลยนอกจากถังระเบิดเฮ้ยกูได้ปืนแล้ว <laughs> ได้เวลาบันเทิง น่ากลัวจังเลย ไปไกลๆไปไกลๆอันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ไม่ทำอะไรได้เลยอ๋อลิฟต์อยู่ข้างหลังเวยเอ้ย ต้องการนะ การ์ด แล้ว การ์ดมันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะมันดูอลังการเหลือเกิน เฮ้ยได้กุญแจโอ้ยนี่ไงกุญแจเปิดปืน เฮ้ย เสียงอะไร แสงอะไรเฮ้ยนี่ไงตอนแรกใช่ปะ โอ้โหปืนฟรีก็มี นี่นะเก็บเลย computer room นะ ไหนวะ ไหน computer room วะ อ๋อนี่ไงใช่ปะ computer room แล้วยังไงต่อ ไป ไป ผมเอาการ์ดครับโอเคได้การ์ดแล้วไปที่ ไปที่ลิฟต์เลยครับ มาแล้วไปกันดีกว่า มีลูกซองกับ snipe อีกเหรอ น่าสนใจดีนี่ ไปละ ลาก่อน จากชั้นที่ศูนย์ขึ้นมาชั้นที่หนึ่ง ว้าวน่ากลัวจังเลยครับพวกมันล่องหน มันจะอยู่ในน้ำ เฮียแล้ว เฮ้ย ว้าวว้าวเออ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  ไม่ตายหรอ มันไม่ตายด้วยใช่ปะเนี่ย ไอ้เชี่ยมันไม่มีมันตายปืนทำอะไรมันไม่ได้ ไปละ ไปนู่นนะ ไปไกลเลยไป เออไปไกลๆส้นตีนเลย ไปแต่ก็ไปเพราะกูจะเปิดแล้ว ไม่ทันกูหรอก เฮ้ยจบเฮ้ยโอ้ยจูโอ้โหกูกูไวมากทางออกอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหด่านนี้ไม่หนุกเลยว่ะ ให้กูไปด่านอื่นเถอะ จริงพูดจริง ไม่หนุกเลย ยิงผีไม่ได้เนี่ย เอ้า ด่านศูนย์ด่านหนึ่งแล้วก็มาด่านสี่
Čtvrté patro.
ใส่มันจ้าเลยเกิน พวกมัน สามารถเป็นอะไรก็ได้เหรอ มึงเป็นกำแพงได้ไหมล่ะฮะกูจะโบกมึงอย่างเงี้ย ว้าวของกูเก็บ กูกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วกูกูขอโทษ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  แล้วมึงเป็นกระสุนปืนให้กูได้เปล่าหืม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  หืมเป็นกระสุนปืนให้กูได้ไหมล่ะ
Hello.
ออกมาต้อนรับกูเลย มึง มึงรู้จักจอห์นวิกเปล่าล่ะ จอห์นวิกอ่ะ จอห์นวิกอ่ะหืมหืม you know จอห์นวิกอ่ะ มา เฮ้ย น่ากลัวจังเลย โชคร้ายแล้วนะเพื่อน Backrooms ที่มีปืนอย่างงั้นน่ะ เฮ้ยศูนย์ปืนก็ต้องการนะใช้ตั้งหกร้อยเลยเหรอมา มาดิ มาสองกันเลย ว้าวเฮ้ยของฟรี โหขอบคุณมากเพื่อนถึงตายไปแล้วยังมีประโยชน์ นี่แหละ กูต้องใส่โค้ดเหรอ ต้องใช้พินสามตัวในการ unlock แล้วกูจะไปหาได้ไงอะ โอ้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 น่ากลัวจังน่ากลัวจัง นี่ น่ากลัวจัง ปัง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  ปัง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  เฮ้ยน่ากลัวจังเลย โอ้ย เออเออน่ากลัวจังเลยนี่เนี่ย ใครมานอนตายตรงเนี้ย ว้าวเฮ้ยเจอแล้วเจอคีย์การ์ดแล้ว ตายยากตายเย็นเหลือเกิน เจอคีย์การ์ดแล้วฮะ เฮ้ยนี่ไง เปิดไม่ได้ไม่มีคีย์การ์ด แล้วกูจะเอาคีย์การ์ดไหนมา ทางออกเหรอ ฮะ แค่เนี้ย ได้การ์ดมาออกเลยแล้วปืนกูยังไม่ได้เลยปืนเมื่อกี้ ปืนปืน snipe อ่ะ คือกูไปเลยได้เลยใช่ไหมแต่ปืนกูก็ไม่ได้เลย ไม่ไม่มีโค้ดกูเดินทั่วแล้วมันต้องมีอะไรกับคำสั่งพวกนี้เดี๋ยวดูดิ เอ่อ cat คือการดูไฟล์เหรอ cat คือการดูไฟล์หรือว่ามันดูไฟล์อันนี้ได้วะ cat เฮ้ย อ๋อ จากเกมผีไอ้เหี้ยกูมานั่งไขรหัสอะไรวะเนี่ย เลขหก สามหกเหรอเฮ้ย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 เดี๋ยวนะ ถ้ากู ถ้ากูมั่วๆถ้าถ้าอีกอันหนึ่งมีเลขนะ สามหกสี่เหรอ ฮะไม่ถูกไอ้เหี้ย เอ่อเดี๋ยวนะมันต้องอ่านดีๆป่าวะ เลขนี้คือเลขหลักเหรอ ถ้าเลขนี้คือเลขหลักก็คือสี่หกสาม ฮะ งั้นไม่ใช่ สี่สามหก เฮ้ย ถูกเฉย ฮ่าฮ่า วูฮู ดีนะกูไม่ขึ้น ใช้ได้แค่ปืนเดียวเองเหรอ มันโดนถังน้ำมันหรือว่ามันยิงเป็นอย่างนี้ อะเกมผิด ฮะ อ่ะไม่มีถังน้ำมันนะ ว้าว <laughs> นี่แหละที่กูต้องการ จากชั้นสี่ไปชั้นสามสิบเจ็ด
Třicáté sedmé patro.
โอ้โห คุ้นๆนะ สวัสดีครับ โว้วมันคุ้นๆนะ มันจะมีไอตัวนั้นหรือเปล่านะแต่มันคนละเกมไม่คงไม่น่าจะมีหรอกถ้ามีนี่บันเทิงแน่นอน อะไรครับเนี่ย ห้องอาบน้ำอะไรวะ ห้องอาบน้ำว้าวน่ากลัวจังเลย เก็บโทรศัพท์ได้ครับกูเอาจะเอาโทรศัพท์มาทำอะไรวะพอหนุ่มตื่นก่อน กูต้องเอาโทรศัพท์มาทำอะไรอะ ไม่มีใครบอกกูด้วย โค อะไรอยู่เนี่ย ไหนผีอะ ผีกูยิงไม่มีสักตัวเชี่ยมีแต่ก็ไม่รู้ พวกมันอยู่โอ้โห ไอตัวเวรนั้นมาอีกแล้วลองหุ่นนะกูไม่ชอบเลยพี่ พี่ดูอะไรครับ โอ้ยมีอะไรตรงนั้นด้วย เดี๋ยวทดสอบดิ โอ้ โอ้ กูต้องลงไปไหมเนี่ยเฮ้ยอ่ะ กูไปแล้วไปนู่น ตื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อแล้วกูต้องวิ่งไปทางไหนวันนี้ ใช่ป่าวะเฮ้ยนี่ไง ไม่ใช่นี่หว่าทางไหนวะเนี่ย ไม่รู้แต่อย่างน้อยกูก็ กูก็รอดมาได้อะ แล้วกู อะไรอ่ะ ฮะ แล้วกูเก็บอะไรได้วะกูก็ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ อ๋อสายชาร์จปะ เนี่ยด้านขวามือเนี่ย ทางพังอะ เฮ้ยเอา เอา ไปไปเลยเหรอ มีใครอยู่ปะครับ พากูมาตายวะเนี่ย แลกห้าสิบเพื่อแรนดอมใหม่ เอ้ยมีใครอยู่เปล่าครับ พากูลงมาซะลึกเลย อะไรอะเฮ้ยโทรศัพท์ อ๋อ คือเราจะทำระเบิดใช่ไหมชิ้นส่วนระเบิดต้องหา ซี โฟร์ หาโทรศัพท์แล้วหาสาย เคเบิลโอเคเราเหลือระเบิดนะ โอ้อะไรครับเนี่ย อะไรวะ สระว่ายน้ำ อะไรอะ ซี โฟร์ โอเคกลับบ้าน มาพร้อมแล้ว ตุ๊ดตุ๊ด กูต้องหลบปะเนี่ย มึงจะใช้ซีโพทำไมฮะซีโพทำไมแม่ง ทางก็มีแค่นี้มึงก็ใช้ค้อนทุบก็ได้ เสียเวลาจริงเชียว ค้อนมึงก็อือหือ ไม่อยากจะพูด ไปละ
Konečné patro.
ไม่มี ไม่มีด่านแล้วเหรอ ด่านสุดท้ายเหรอ จริงจังมาเนี่ย โอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งไอ้เหี้ย ด่านสุดท้ายอย่างแน่นอนไม่ต้องพูดถึง โอ้ถ้ามึงจะเดินช้าขนาดนี้นะ กูใช้ค้อนก็ได้มา รู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากที่มีบอสมา เออ เออมึงจะหนืดไปไหนไอ้เหี้ยบอสเนี่ย เพลงมึงตื่นเต้นมากอะแต่กูไม่ตื่นเต้นกับมึงเลยอะ บอสทำลายทุกอย่างนี่แน่เหี้ยน่ากลัวจังเลย กูจะไม่ทนกับมึงละ จบแค่นี้กูจะเอาค้อนทุบมึงทำไมน่ะ โอ้บอสต้นตีน หรือว่าไม่ใช่บอส มึงบอสหรือเปล่า กลับบ้านเราดีกว่าครับ ไปต่อ
Desáté patro.
ด่านที่สิบกูไม่ได้เล่นนะ ใครเล่นให้กู
Tvůj cíl je tady.
เฮ้ย อะไรอะวันสิ้นโลก
Pojď ke mně. Tvůj cíl je tady. Pojď ke mně.
ฮะ อะไร แล้วตัววาร์ปเหรอ ประตูมิติ ขี้โม้ไม่จะทำได้เลย เอา ทำลายโลกมิลเลอร์เวิร์ อย่าบอกว่าจบ กูกูขอแค่นั้น ไม่รู้จะพูดยังไงเลยว่ะ จบแล้ว กูถามจริง กูยังไม่ได้ทันสนุกอะไรเลยไอ้เหี้ยจบแล้วเฉยเลย